โอเคครับก็สวัสดีกันเลยสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับก็มาถึงก็พูดเพียนพูดอะไรไปหมดเลยนะพูดรวมไปหมดเลยก็มาต่อกันนะครับกับ chapter 3 นะกับ The Walking Dead นะครับก็ อย่างที่เห็น part แรกไปแล้วนะครับก็ จะเห็นว่า มันเป็นเกม ใช้หัวคิดนะครับ ไม่ต้องพากอะไรมากมายนะครับก็สะดวกต่อการ cast กับผมมากเลยนะครับทุยโอเคก็มาต่อกันเลยนะครับก็จาก part ที่แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เสียงแปลกๆนะครับก็คือแบบกำลังง่วงนอนอะไรอย่างนี้แล้วมา cast นะครับคือความ เหมือนอยาก cast อะนะครับก็โอเคก็อย่าพูดมากดีกว่านะครับก็โอเค ก็เกมนี้ก็อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบนะครับก็เป็นเกมแนววางแผนนะครับ โอเค ดึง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 เย้ลิกกับแฟนเนี่ย เราจะไป นี่เสียงซอมบี้มาแตะไกลเลยครับโอ้โห เคลียร์เลยครับเคลียร์เลยลิกนี่จะใช้ปืน ลิกนี่จะเป็นปืนไอ้นี่นะครับเป็นปืน ลิกนี่จะเป็นปืน ลูกโม่นะครับจะยิงได้ไกลหน่อยนะครับส่วน ฝ่ายของเฟนนี่จะเป็นปืนลูกศรนะครับก็คือมันจะยิงไกลไม่ได้เอ้ยซอมบี้แป๊บนึง โห เฮ้ยเดี๋ยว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 จะตายว่ะ ไอ้นี่เปิดได้ไหมโอเค มันเอาทำอะไรก็ไม่รู้โอเคครับเปิดไปแล้วนะครับอุ้ยอย่าไปอะไรนะโอเคครับ โหแล้วซอมบี้เยอะเอ้ยแล้วทิ้งแฟนนี่ไว้คนเดียวลิก โอ้โห ลิกนี่ช่างใจร้ายเหลือเกินนะทิ้งแฟนนี่ได้ลงคอนะครับ โหแล้วอยู่กันอีกแบบ ยอดครับ ยิงไปแฟนนี่ยิง ยังครับยังไม่ใช้ มันช่วยอะไรตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับสำหรับก๊อกน้ำนะครับกับน้ำซันว่านะครับทุย โอเค ตรงนี้ก็ไม่สามารถทะลุไปได้แล้วนะครับก็มีแค่นี้ครับก็มาตรงนี้มาได้ไหมที่ตรงนี้มาได้ครับโอเคมา ลิกเร็ว ทีหลังอย่าทิ้งแฟนนี่ไว้เนี่ย เฮ้ยรู้สึกจะมาได้ครับ มาได้จริงๆด้วยโอเคมาต่อ อ้าวตัน <laughs> มาไม่ได้แล้วครับโอเคไม่เป็นไรครับ ไปต่อเย่ โหแล้วเสียงซอมบี้แบบ เฮ้ยซอมบี้มา โอเคครับ โหแล้วมากันแบบเยอะเลยอ่ะ ยิงยิงเข้าแฟนนี่ลิกยิง ลิกยิงเข้าไปลิก อุ้ยแล้วตรงนู้นมารู้สึกจะมีนะเห็นแฟนนี่ยิงอยู่นั่นไงมี2ตัวครับ โอเค ไปต่อ โอ้โหแล้วอยู่นี่อีก2ตัวครับนี่ถ้าแมปหมุนไม่ได้นี่เราไม่รู้เลยนะครับเนี่ย ยิงยิงยิง แล้วยิงปืนนี่มันซอมบี้มันไม่ได้ยิงเหรอเอ้ยมันไม่ได้ยินเหรอครับ แล้วมาทำอะไรเอ้ยไอ้ตรงนี้มันคืออะไรครับ เพื่อนพามันไปเลย ช่วยกันตีนั่นแหละตีมัน ลูกซองเป่า โอเคครับ กำแพงนี้มัน เฮ้ยซอมบี้มาอีกเยอะเลยอ่ะ ช่วยช่วยซันนี่ยิง โอเค ค่อยๆยิงครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ย แล้วเกมนี้นะครับ โอเคปะ โหแบบยิงทีเลือดสาดเลยอ่ะ โอเคไปต่อ ก็จาก part ที่แล้วจะงงกับการ control ท่านผู้ชมงงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมงงนะกับการ control นะ โอเค ไปต่อ โหแล้วซอมบี้แม่งก็ เยอะเหลือเกินนะครับ ซอมบี้อีก22ตัวโอ้โห ยิงมันนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้กลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้โห อย่างเยอะ เยอะเยอะโอ้โหตรงนี้อีก2ตัว จังหวะนี้ครับแฟนนี่กับลิกจะทำยังไงครับ ยิงมันยิง เอ้า เฮ้ยแฟนนี่โอเคครับลิกรู้สึกว่ากระสุนปืนจะหมดนะครับส่วนแฟนนี่ก็ยังมีกระสุนปืนอีก20นัดนะครับแล้วก็ลิกกระสุนหมดจริงๆครับแล้วก็โอเค ไปดึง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 โอ้โหสองนะครับสองผู้กล้าหาญนะครับ สองผู้กอบกู้ <laughs> สองผู้กอบกู้ครับ สำหรับเกมนี้นะครับลิกกับแฟนนี่เป็นเอ้า ตกใจ โอเคครับ ดูถ้าตรงนี้จะตันแค่นี้นะครับก็ โอเคมีฝั่งนี้ ไป มาเร็วๆ วิ่งเลยครับแฟนนี่ลิกลิก ตอนนี้นะแฟนนี่วิ่งอุ้ยโหแล้วเยอะ ฟันมันนั่นแหละนั่นแหละฟังมันฟันมันลิก ลิกอย่าไปกลัว โหแล้วอยู่กันแบบ เฮ้ยมาตรงนี้ก่อนดิ มีซอมบี้มาเยอะ โอ้ เดี๋ยวค่อยไปครับทางนี้ครับไม่ไหวครับซอมบี้เยอะ เยอะมากๆ แล้วทางนี้ก็ดูท่าจะไปไม่ได้แล้วนะโอเคไม่เป็นไร เรามาเป็นผู้กล้าดีกว่าครับคือเราเป็นผู้กอบกู้นะครับเราก็ต้อง ทำนะครับ ลิกปืน ลิกนายมีปืนทำไมนายไม่ยิงอะลิก เอ้ยไม่ใช่แฟนนี่นายมีปืนทำไมนายไม่ยิงอะ โหแล้วถ้าจะให้ใช้ ตอนนี้ จะใช้รถนะเรียกพวกมันก็ไม่ได้ด้วยนะก็คือ ลิกเอ้ยครับลิกกระสุนหมดนะครับตอนนี้ครับ จะใช้รถก็ไม่ได้ครับ โหแล้วแม่งก็เยอะมากครับ หรือว่าจะใช้รถดีแล้วก็ให้ ลิกอยู่ห่างๆนะให้ฟันนี่นำ แต่ทำไมมันลิกนำวะ ไม่เป็นไรครับ เรียกมาเนี่ยแหละ ไปเร็วๆๆๆตอนนี้วิ่งทัน ตอนนี้มันไม่สนใจเรา โอ้โห โอ้ my god จะสู้ได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ย โอเคครับลิกได้กระสุนปืนมาแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้ก็จัดการมันเลยลิก นั่นแหละ จัดการมันให้หมด เฮ้ยลิกโดนลิกโดนลิกโดน เดี๋ยว โอเคครับ ก็ โอเค chapter complete ไปแล้วนะสำหรับ ลิกกับ แฟนนี่นะใช่แฟนนี่ป่ะโอเคครับมาดูสกอร์กันเลยดีกว่าครับ อุ้ยใช้เวลาไป7 นาทีครับได้ rank A นะสุดยอดครับ โอเคครับได้ rank A มานะครับ ไปต่อ มาเข้า นี่ก็เป็นแค่ episode นะครับ episode 1นะ episode 1ครับ ส่วน นี่ก็เป็นโอ้อีกเยอะเลยครับ นี่ก็เป็น episode 2นะครับคือเล่นจบแล้วมัน ใช่ episode 2ป่ะ Comic Suit น่าจะใช่นะน่าจะเป็น episode 2แล้วครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็น episode 2แล้วโอเคครับเราอย่ามาพูดมากก็มาต่อกับ chapter นี่เนี่ยทำไมมันใช้ไม่ได้หรอ คือใช้10ดาวในการปลดล็อกครับ ลองดิ ลิก เลือดรันวิ่งไวโอเคครับ เราอันนี้วิ่งไวนะครับ เราเอานี่เลยก่อนนะครับ กีดเหรอชื่อกีดเหรอ มีชื่อ <laughs> ชื่ออะไร โอ้กีดเหรอชื่อกีดเหรอครับ โอเคกีดดีกว่า มา ไปเป็นทีมนี่แหละครับแล้วก็ เหลือ16ดาวก็อัพ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเคครับแล้วเราก็ใช้อีก9อันนะครับสำหรับ อัพเลือดก่อนแล้วครับโอเคปะ ไปต่อครับ chapter 4นะครับ ก็เกมนี้ก็ไปหาโหลดได้ใน Play Store นะครับแค่95 บาทเองนะครับสำหรับแปลเป็นเงินไทยนะครับ ถ้าเป็นเงินต่างชาติก็2 US ใช่ปะจำไม่ได้นะครับ น่าจะ2 US ครับ โอเค ก็มีให้โหลดใน โอเคครับตอนนี้เราก็มีทีมเป็นริกนะครับเด็กหนุ่มเด็กหนุ่มปะวะ มองไม่เห็นนะมันมองด้านบนนะริกน่าจะเด็กละมั้ง เป็นริกนะครับหนุ่มน้อยผู้ใช้ปืน เขาปืนอะไรวะ ปืนลูกโม่นะเป็นอาวุธนะครับส่วนกีสนะเป็นปืนพกนะครับมีกระสุนอยู่144นัดนะครับส่วนแซนนี่นะครับไอ้ตอนนี้แซนนี่นำเหรอสุดยอด โอ้โหมาถึงเจอ ส่วนเซนนี่จะเป็นปืน ลูกซองนะครับ แล้วก็กระหน่ำยิง <laughs> กระหน่ำกันยิงกันไปเลยครับโอเค รู้สึกตรงนี้จะมีโอเคครับตรงนี้มีซอมบี้ยิงตัว มันเนี่ยครับ ยิงซอมบี้กันมันเลยครับ เฮ้ยรถนี้ยังไม่ต้องใช้นะครับ หรือว่าจะใช้เลย เฮ้ยลองใช้ดิ เรียกมันมาเรียกมันมาถอยมาถอยมาถอยมา โอ้โหลิกไอ้กีส นายจะยิงไม่ห่วงกระสุนปืนเลยเหรอทำไมนายยิงไกลขนาดนั้นล่ะกีส โอเคไปต่อ ตอนนี้กลายเป็น3ผู้กอบกู้ไปแล้วนะครับ จาก2ผู้กอบกู้นะครับระหว่างโอ้ยเยอะเยอะเยอะ ช่วยกันยิงช่วยกันยิง นั่นแหละ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ยทำไม่ไหวเนี่ย ไอ้แถบสีแดงที่เป็นหลอดนี่คืออะไรวะ โอเคไปต่อครับ รู้สึกว่า อุ้ยอุ้ยซอมบี้มากันเยอะเลยอะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอเคครับ ไปดิกดค้างแล้วว่า เฮ้ยตรงนี้ มีม้านอนม้า มีม้านอนตายครับวิตรงนี้เราต้องมาช่วยม้าหรือเปล่าครับ แต่คงต้องเคลียร์ซอมบี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยลองมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวม้าไว้ที่หลังโอ้ เฮ้ยกลับมากลับมากลับมา สู้ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย โอเคครับรอ อ๋อก๊อกน้ำนี่คือ ล่อให้พวกนี้มาสนใจนะครับสำหรับก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำสันว่าของเรานะครับทำประโยชน์ได้ดีเหลือเกิน โอเค โอ้ ทำไมซอมบี้มันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย เก็บครับเก็บให้หมด เก็บดิ ยิงยิง โอเค โอ้ เยอะมากครับในจังหวะนี้ครับสำหรับซอมบี้ แต่เสือผู้กอบกู้ของเราก็ยังไม่หวั่นนะครับ โอเคไปต่อ เรามีก๊อกน้ำอีกหนึ่งก๊อกนะเอาไว้ล่อพวกมันนะครับ เอ้าตายเฮ้ยแตะตายเฉยเลยครับคือ ยังงง งงงอ๋อ มาร์คก็เป็นเหมือนลุก อ๋อคือแบบ มิสอาวิน คือมอง แค่พบปะกับอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าแปลไม่ผิดนะครับคือมีไอ้พวกนี้อยู่ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่ซอมบี้นะครับ อุ้ยโหลิกเกือบตาย ลิกเกือบแล้วไม่ลิก เฮ้ย แล้วมันกลายเป็นซอมบี้อ่ะ กลับมาก่อนกลับมาก่อนนี่มันกลายเป็นซอมบี้แล้วแม่งอึดด้วยครับในจังหวะนี้ครับ นี่กลับมากลับมากลับมา โอ้ my god กลับมากลับมากลับมา โอ้ my god ครับในจังหวะนี้ครับ ยิงยิงยิง อ๋อตอนนี้ ลิกนะครับลิกใช่ป่ะลิกได้กระสุนหมดไปแล้วนะครับ ก็เหลือแค่กีฟกับแฟนนี่นะครับที่มีกระสุนอยู่นะครับ จะไปกลัวมันทำไม ลุมมันไปเนี่ยลุมประชาทัณฑ์มันไป ฟันไป จะไปกลัวมันทำไมครับ เรียกมาดิ วิ่งมาวิ่งมา มาตัวเดียว เพื่ออะไรโอ้โห ยิงกระจายเลยครับเอ้ยแป๊บนึง ซอกนี้ไปได้ปะ ไม่ได้ครับซอกนี้ไปไม่ได้โอเคครับเรามาตรงนี้กันต่อ นี่รถซอมบี้ตรงนี้ มันจะพังไอ้เนี่ยเรา โห โอ้ my god เดี๋ยว มีปืนลิกไอ้กิฟปืนหมดครับลิกก็ปืนหมดครับเหลือแฟนนี่ที่มีปืนอยู่นะครับจะไปบู๊เลยดีไหมอะ โอ้แป๊บนึงกลับ ไม่ไหวครับบู๊ไม่ไหวครับ เยอะจัดครับเดี๋ยว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เฮ้ยได้กระสุน เยอะมาก เฮ้ยกระสุน เดี๋ยว ยังไม่ได้กระสุนกลับคืนมานะครับโอเค ตอนนี้ต้องให้ แฟนนี่เป็นผู้นำของเราแล้วนะครับ เฮ้ยแล้วมันพังกำแพงได้แล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกลับมา ลิกจะตายเฮ้ยลิก ไม่ กลับมาก่อน โหแล้วซอมบี้เยอะมากครับ ลิกไหวไหมลิกนายไหวไหม โอ้โหแล้วซอมบี้แบบ เยอะเกินไปนะครับ เฮ้ยฆ่ามัน สู้ๆลิกสู้ๆเราคือสามผู้กอบกู้นะครับลิก โอ้โหแล้วซอมบี้ก็ยังไม่หมดนะครับ โอ้โหแล้วซอมบี้ก็ยังคงมาเรื่อยๆครับ จัดการมันไอ้ตรงนี้คืออะไร คือ มันคืออะไรครับ ทำให้ทีมฮึกขึ้นอย่างนี้เหรอ อันเนี้ย โหตอนนี้กรีดครับ กรีดได้เอาไม้ ได้เอาขวานเฉาะไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่สนใจเพื่อนนะครับ ซึ่งเขาได้ทำเพื่อปกป้องเพื่อนนะสุดยอดมากครับกรีด โอเคเราแฟนนี่นำนะครับไม่ใช่ดิมันแฟนนี่มันนำไม่ได้นะครับ มันแล้วแต่นะครับโอ้โหแล้วซอมบี้ก็ยังมาไม่หยุดยั้ง เยอะเวอร์ จัดการมันจัดการมันนั่นแหละยิงมันยิงมันเข้าไปหัวฟาดไปสิ ไปต่อครับไปต่อครับ โอ้แล้วซอมบี้แม่งก็ ยังมาไม่หยุดยั้งครับในจังหวะนี้โอ้ ทำไมมาเยอะจังวะเดี๋ยว นี่มันมีก๊อกน้ำฟันว่าอยู่ครับใช่ปะ ลองดิ ไม่ใช่ก๊อกน้ำก็จะเป็นรถครับ เสียงรถครับโอ้โหแล้วซอมบี้แม่งก็ กลับมากลับมากลับมานาย ฆ่ามันนั่นแหละยิงมันฆ่ามันฆ่ามัน ต้องไหวต้องไหว ฆ่ามันวิ่งฆ่ามัน เหลืออีกตัวเดียวเอง โอเคครับไปต่อ ตอนนี้ลิกก็ใกล้จะมองเท่งแล้วนะครับ ลิกยังไหวอยู่นะ โอเคครับ ไปไหนต่อ อ้าวก็มาตรงนี้แล้วใช่ไหม ก็ตรงนี้มันสุดทางแล้วอะ หรือว่ามีทางไหนครับเดี๋ยวก่อนฟังก่อนครับโอเค นี่ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้ เร็ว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  สามผู้กอบกู้นะครับตอนนี้ ปืนได้หมดจนเป็นแถวนะครับ จะสู้กับซอมบี้ไหวหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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  ครับการมันจัดการมัน การมัน นั่นแหละแฟนนี่แฟนนี่ โอ้ ยิงแฟนนี่ยิง นั่นแหละ โอเคครับไปต่อ ที่มีรถ ใช้ครับ แล้วมันจะวิ่งมาหารถนะครับแล้วจังหวะนี้เราก็ ให้พวกนี้ฟาดมันเข้าไปนะครับ โอเค ยิงนั่นแหละแฟนนี่ ยิงไปอีก โอเค โอ้โหยังไม่หมด แฟนนี่นายคือผู้นำของเรานะแฟนนี่ กันนี่ โอเคครับไปต่อ นี่ยังเหลือ ซอมบี้อีก5ตัวครับในจังหวะนี้ครับ ซึ่งเขาก็จะทำยังไงกันนะครับ ตอนนี้เหลืออีก3ตัวครับ โอเค อีก3ตัวอีก2ตัวแคนนี่ ลิกฟาดมัน โอเคครับ สุดยอด chapter complete ไปแล้วนะครับก็ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะขอบคุณนะที่รับชมนะเจอกันใหม่ part หน้านะ See you again ครับเย้บ๊ายบาย